คลิปนี้ พาพี่น้อง มาเบิ่ง การผสมดิน เพื่อที่จะก่อ บล็อกดินเนาะพี่น้องนะครับ วิธีการผสมก็จะ มีส่วนประกอบ ดินนะครับสามรถ อ่าสามรถเขียนปูนเนาะพี่น้องในกระบะนี้สามรถเขียนปูน แล้วก็น้ำ แกลบนะครับแกลบอีกอ่าหนึ่งรถ เขียนปูนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับแช่น้ำไว้ ประมาณ หนึ่งคืนนะครับเพื่อที่จะให้ ดินกับน้ำนะครับได้เข้ากันได้ดีนะครับเวลาผสมนะครับมันก็จะผสมได้ง่ายนะครับนี่วิธีการ ผสมก็จะมี การย่ำเอาแบบนี้นะครับหรือว่าผู้ที่มีกำลังนะครับก็สามารถที่จะใช้บักจกนะครับในการผสมได้นะครับคือจังผสมปูนนะครับแต่ว่า ของผมนี่ จะใช้วิธีนะครับ ในการย่ำนะครับพร้อมกันนั่นก็ เบื้องต้นก็จะใช้บักจกพวนพวนผสมไปสักพักหนึ่งนะครับแล้วก็จะเอา แกลบลงนะครับแกลบแล้วก็ทรายนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือทรายนะครับเนื่องจากว่า ตัวนี้มันเป็นดินเหนียวหลายนะครับถ้าหากเอา ทรายมาผสมนะครับมันก็จะทำให้ แตก แตกร่อนได้ง่ายนะครับก็เลยต้องเอาทรายมาเป็นตัวผสมอีกตัวหนึ่งนะครับ ขยำไปนะครับผสมไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะให้มันได้เข้ากันนะครับดิน แกลบ แล้วก็ ทรายนะครับนี่นะครับก็เติมไปเรื่อยๆนะครับเวลาผสมเขาก็จะผสมไปเรื่อยๆนี่นะครับเอาทรายมาโรยนะครับ เอาแกลบใส่เอาทรายใส่นะครับเขาก็จะ ผสมไปเรื่อยๆนะครับย่ำไปนะครับเขาก็สังเกตเบิ่งนะครับว่ามัน เหลวนะครับหรือว่าแข็งนะครับ เราก็จะย่ำไปเราก็จะรับรู้ด้วยความรู้สึกเขานั่นแหละนะครับว่า ส่วนผสมนะครับเข้ากันได้ดีหรือยังนะครับเราก็ค่อยเติมไปเรื่อยๆนะครับถ้า เราเติมไปทีเดียวทีเดียวครั้งเดียวนะครับการผสม มันจะยาก ที่จะเข้ากันได้ง่ายนะครับเราก็ คอยพยายามเติมไปเรื่อยๆนะครับนี่หลังจากที่ ส่วนผสมเสร็จแล้วนะครับเราก็จะเอามา ใส่ตรงที่เราจะก่อนะครับนี่นะครับคล้ายๆกับปูนนั่นแหละพี่น้องนะครับใส่ ดินลงไปนะครับดินสำหรับที่จะก่อนะครับใส่ลงไปนะครับ ใส่อะไรเป็นลายยาวนะครับ การที่เราจะก่อนะครับก็จะไปประมาณนี้นะครับใส่ไปแล้วนะครับตรงที่เราจะก่อนี่แหละนะครับ ใส่เรียงไป หลังจากที่ใส่ดินไปเรียบร้อยนะครับมาเบิ่งวิธีการก่อบัดนี้พี่น้อง การก่อเขาจะก่อเป็นแบบไล่ไล่นอนเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้ก่อไล่ตั้งคือจังบล็อกทั่วไปนะครับนี่นะครับเขาก็จะ เอาก้อนบล็อกนะครับวางวางลงไปซะก่อนนะครับยังบ่ทันได้กดนะครับจัดแต่งให้มัน ได้ล็อกได้ช่องเสมอกันเท่ากันนะครับแบบนี้นะครับ จัดแต่งไปนะครับหลังจากที่เรา ใส่ปูนใส่ดินลงไปนะครับเราก็จะมาใส่ก้อนบล็อกแล้วก็แต่งแต่งไปเรื่อยๆแล้วก็ เอาค้อนมาเคาะนะครับเพื่อที่จะให้มันได้ลง หน้ามันก็จะได้เสมอกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับแบบนี้นะครับ ส่วนช่องว่างที่เหลือนะครับ ช่องว่างที่เหลือเราก็จะเอาดินมาใส่นะครับเอาดินที่เราผสมนี่แหละมาใส่ให้มันเต็มนะครับหลังจากนั้นก็จะเป็น สั้น ที่สองนะครับเราก็จะก่อสลับกันนะครับมาทับระหว่างกลาง ของช่องว่างนั่นแหละนะครับให้มันเป็น สลับกันนะครับเพื่อที่จะให้ได้ ยึดเกาะกันได้นะครับคือจังกอกับ กอบล็อกนั่นแหละนะครับคือจังบล็อก ปูนนั่นแหละแต่ว่าเราเอาเป็นลายนอนนะครับ ความแข็งแรงคงทน ก็จะดีกว่านะครับเนื่องจากว่าหน้ากว้างกว่า ส่วนผสมที่ได้รับไปก็จะเยอะกว่านี่คือวิธีการก่อบล็อกดินนะครับผู้ที่สนใจนะครับสามารถที่จะคอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับอยากจะมาเบิ่งสถานที่จริงนะครับก็ ด้วยความยินดีนะครับ ขอบคุณครับ